เกมเจ็ตสกีจบสนาม 2 ครึ่งทางของปี เกมในสี่รุ่นโปรยิ่งร้อนแรง เจ้าล้นอันตรายมาซารุทาเคโนชิตะโปรชาวญี่ปุ่น 4-0 และเสียแชมป์ต่อเนื่องถึง 2 สนาม ให้กับวีรพงษ์มณีชมในโปรเจ็ตสกียืน เจ้าพายุสายฟ้าโชติทิศโมลี ยอดแชมป์โลกของไทยฟอร์มหลุดความเร็วตกในรุ่นโปรเจ็ตสกีสปอร์ตและยังพลาดท่าทำแชมป์โปรเจ็ตสกีนั่ง800ซีซีกระเด็นหลุดมือเมื่อเครื่องพังในโมโตสุดท้ายทั้งที่คู่แข่งสำคัญสุภเดชทานใสหล่นน้ำเสียอันดับไปก่อนในโมโตแรกสุดท้ายพลิกกลับมายึดแชมป์ได้ทั้ง2รุ่น โปรเจ็ตสกีนั่ง 1,800 ซีซีเต็มไปด้วยปัญหาที่ยังคงรุมเร้านักแข่งคนอื่นๆ ขณะที่ไฮโซหนุ่มหล่อเอกชนกิ่งชาญศิลป์ประกาศความเป็นหนึ่งทั้งในสนามน้ำจืดและทะเลได้สำเร็จเจ็ตสกีเกมที่คนไทยมีผลงานระดับโลกติดตามวินาทีต่อวินาทีในศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย Thailand International Watercross Grand Prix 2010 สนามที่ 3 True Sport 3 ถ่ายทอดสดจากจังหวัดปราจีนบุรีโมโต 2 วันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนนี้เริ่มเวลาบ่าย 2 โมงและโมโต 4 วันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายนนี้เริ่มบ่าย 2 โมงเช่นกัน Live and Exclusive ที่นี่ที่เดียว